บรรยากาศยามเช้ามาฝากเพื่อนๆค่ะ ภูพานน้อยจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ นี่ค่ะหม้องตะเว็นขึ้น ตะเว็นกำลังสิขึ้น ยามหนาวสิขึ้นหม้องนี้ค่ะ ยามร้อนสิขึ้นหม้องนี้ค่ะยามร้อน ตะเว็นนี่ก็ไปสู่มุมสู่แก่เนาะค่ะเนาะ เลือกทางไปก็ได้ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็จะประมาณนี้แหละค่ะเมฆหมอกโอ้ยหลายพี่น้องเมื่อคืนก็ฝนตกเมื่อคืนนี่ โอ้ยฝนตกห้ำผู้น้อยเมื่อคืนนะ พอฝนตกเช้าดนตรีเพิ่นก็ขึ้นอีกบึ้มบึ้มบึ้มเมื่อคืนนี้อ่าดังลงมาฮอดทางใต้นี่ค่ะ วงดนตรีเนาะ มีวงดนตรีทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ คนก็ขึ้นไปเที่ยวหลายหลายเมื่อวานนี่ฝนก็ตกทั้งลมทั้งฝนค่ะเมื่อวานนี่จักหยังเป็นหยัง อันนี้ก็บรรยากาศยามเช้าหกโมงหกโมงกว่าค่ะพี่น้อง หกโมงกว่าๆพุ่นน่ะ ก้อนเมฆขี้ฟ้าก็หลาย ฝนก็สิตกค่ะเบิ่งทรงมื้อนี้ พุ่นน่ะ เมื่อวานนี่ก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ฝนตกอีหลี บรรยากาศยามเช้าแบบมืดพอสลัวสลัวไฟก็บ่ทันได้ปิดพี่น้องเนาะไฟหนทางเนาะ บ่ทันได้ปิด มาเอาบรรยากาศยามเช้าให้เพื่อนๆได้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศข้างบ้านค่ะ แต่ต้นไม้ ต้นไหลต้นมะม่วงต้นแนวอยู่แนวกินในบ้านนี่แหละค่ะต้นกระเดา ต้นผักติ้วมีเบิดค่ะอยู่ในนี้ หมากเลี่ยนทอกหมากเลี่ยนฟ้า บักม่วงบ่บักม่วง ปกล่องบักม่วงหยังมีเบิดซุอย่างค่ะอยู่ในนี้ อืมบ่ได้ไปหาซื้อกินค่ะพี่น้อง กินก็บ่หวาดบ่ไหว นี่บรรยากาศยามเช้าหกโมงกว่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าหกโมงกว่า มันก็บ่ทันได้เกะได้แจ้งเนาะค่ะเนาะ ไฟก็ยังเต็มสายทางอยู่ค่ะ เอาบรรยากาศยามเช้าให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่หนองบัวลำภูค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ คนก็กำลังตื่นหุงข้าวหุงปลาเนาะค่ะเนาะ มาบรรยากาศ ภูเขายามเช้าให้เพื่อนๆได้เบิ่งค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยหนาว เมื่อคืนนี่เทิงลมเทิงฝนพี่น้องเอ้ยบ่อยากพากหยังวะจะแม่น ตกคักตกแหน่ยืนถ่ายคลิปอยู่ก็เปียกแหมพี่น้องเปียกเบิด <laughs> ยืนถ่ายคลิปอยู่หน้าระเบียงมาจนเปียกแหมค่ะ จักคักบ่คักไป เปียกเบิด นี่บรรยากาศยามเช้าแล้วค่ะหกโมงกว่าๆค่ะ หกโมงกว่า พุ่น